พี่ปิงสรุปสั้นๆแบบนี้ก่อนที่เราไปทำความเข้าใจในส่วนของเนื้อหาเข้าประเด็นแต่ละมาตรานะ พี่ปิงให้ดูก่อนนะครับตั้งหลักแบบนี้เลย ไอเนี้ยมันคือผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งเพราะว่าอะไรครับมันเป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของมันเลยเรียกว่าผู้ขนส่ง ถูกไหมครับหลังจากนั้นมันขนส่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็ไปจ้างคนอื่นอีก ใช้เรือลำอื่นไปอีกนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นผู้ขนส่งอื่น ถูกไหมครับ ก็คือรับขนของมาจากผู้ขนส่งอ่ะมันก็เป็นผู้ขนส่งอื่น อีกที่หนึ่งมันก็คือผู้ขนส่งอื่นเหมือนกัน นะครับผู้ขนส่งอื่นเหมือนกันแล้วก็ไปส่งที่ท่าปลายทางถูกไหมครับถ้าปรากฏว่าความเสียหายมันเกิดระหว่างตรงนี้ นะครับถ้าความเสียหายมันเกิดระหว่างตรงนี้ คนที่จะต้องรับผิดก็คือผู้ขนส่งอื่นคนนี้เท่านั้น คนนี้เท่านั้นตั้งหลักแบบนี้ก่อนนะคนนี้เท่านั้นโดยสภาพของมันคนนี้ไม่ต้องรับผิด ถูกไหมเอ่ยถ้าปรากฏว่านะครับ ข้อที่จริงกลับกันความเสียหายเกิดที่ตรงนี้ นะครับคนนี้ต้องรับผิดคือใครคนนี้จะต้องรับผิดก็คือผู้ขนส่งคนนี้ ถูกไหมครับไอคนเนี้ยมันไม่ต้องรับผิด เพราะในระหว่างของเสียหายเนี่ยมันอยู่ในความครอบครองควบคุมดูแลของไอ้ผู้ขนส่งอื่นคนนี้ ถูกไหมครับแต่จุดที่น้องๆต้องจำให้ได้ห้ามลืมเป็นอันขาดก็คือ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีผู้ขนส่งอื่นเสียหายในขั้นตอนนี้ หรือเสียหายในขั้นตอนนี้ นะครับไอ้ผู้ขนส่งคนเนี้ยผู้ขนส่งคนเนี้ย นะครับผู้ขนส่งคนเนี้ย เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย นะครับ มันต้องไปร่วมรับผิดกับชาวบ้านเขาด้วย มันต้องไปร่วมรับผิดกับชาวบ้านเขาด้วยโอเคเห็นไหมปากกามันจะจางนิดนึงนะครับ สรุปง่ายๆแบบนี้ นะครับสรุปง่ายๆแบบนี้ ถ้ามันเป็นกรณีผู้ขนส่งอื่น นะฮะทำให้เกิดความเสียหายสูญหายนะครับ คนที่จะต้องรับผิดก็คือว่าดูซิการขนส่งของตรงนั้นนะมันอยู่ในความครอบครองของผู้ขนส่งอื่นรายไหน ถ้ามันเสียหายตรงนี้ นะครับ ไอ้นี่มันก็ไม่ต้องรับผิดเพราะมันไม่ได้ขนส่งตอนนั้นถูกเปล่า แต่ไอ้คนนี้มันต้องรับผิดร่วมด้วยเสมอ ถูกไหมครับ อ่ะกลับกันถ้าปรากฏว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ปรากฏว่ามีการเสียหายอยู่ในขั้นตอนนี้ไอ้คนที่ต้องรับผิดคือใครครับไอ้คนรับผิดก็คือผู้ขนส่งอื่น และไอ้คนที่ต้องร่วมรับผิดในตรงนี้ด้วยอ่ะมันก็คือผู้ขนส่ง นะครับอันนี้คือหลัก concept ง่ายๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าการที่คุณเนี่ยไปทำสัญญารับขนกับผู้ส่งของอ่ะ นะครับ ถ้าคุณไปจ้างต่อ คุณไปจ้างผู้ขนส่งอื่นต่อ แล้วมันเกิดความเสียหายตรงนั้นอ่ะไอเนี้ยไอตัวดีเนี่ย นะครับไอตัวดีตรงเนี้ยคุณต้องไปรับผิดร่วมกับเขาด้วย จำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับจำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ นะฮะ concept ตรงนี้น้องๆอย่าลืมนะ ถ้าน้องๆจำหลักตรงนี้ไม่ได้นะครับและน้องๆบอกว่าผู้ขนส่งอื่นรับผิดเพราะความเสียหายมันเกิดแค่ตรงนี้เท่านั้น ไอ้นี่ก็ไม่ต้องรับนะครับถูกอยู่แล้วนะครับส่วนไอ้นี่ก็ไม่ต้องรับเหมือนกันเพราะมันไม่ได้อยู่ในระหว่างการขนส่งมันน้องๆตอบผิดทันทีถูกไหมครับถ้าไม่เข้าใจหลักนี้น้องๆจะตอบผิดทันที นะระวังประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับระวังประเด็นนี้ไว้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะครับผู้ขนส่งอื่นตรงเนี้ย มันเลยไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นไอ้เรือลำเลียงเนี่ยไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นนะครับ ถ้าน้องๆตอบว่า เรือลำเลียงตรงนี้ อ้าวพี่ปิงครับเรือลำเลียงตรงเนี้ยมันก็รับของมาจากผู้ขนส่งนี่มันก็น่าจะเป็นผู้ขนส่งอื่นตามนิยามมาตรา3ใช่ไหมนะครับถ้าน้องๆไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพิธีการขาเข้านะครับหรือทางศุลกากรอะไรก็แล้วแต่หรือตามปกติจารีตประเพณีเนี่ย น้องๆก็จะตอบทันทีเมื่อเป็นผู้ขนส่งอื่นนะครับ แล้วมีการนะครับขนเสร็จปุ๊บก่อนถึงท่าของนั้นเกิดการสูญหายหรือเสียหาย ในฐานะผู้ขนส่งอื่นจึงต้องรับผิดในการที่ของนั้นสูญหายหรือเสียหายด้วย นะครับเพราะถือว่าอยู่ในระหว่างการดูแลของตน ถ้าน้องๆตอบแบบนี้นะครับ อาจารย์ให้ศูนย์ทันที เพราะอะไรเอ่ยถ้าน้องๆตอบแบบนี้แสดงว่าน้องๆไม่เข้าใจหลักว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นมันเป็นเพียงพิธีการขาเข้าเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่ปิงเน้นตรงนี้ให้ดูดีๆนะ เผื่อข้อสอบเอามาหลอกในระหว่างนั้น นะครับในระหว่างนั้น ไอ้ท่าเรือตรงเนี้ยรถไม่ใช่รถนะครับไอ้ท่าเรือตรงเนี้ยเรือใหญ่มันเข้าไม่ได้ ตามประเพณีเนี่ยมันต้องมีไอ้เรือลำเลียงตรงเนี้ยขนถ่ายจากเรือลำใหญ่เนี่ยเข้าไปไว้นะครับบนลานพักตู้สินค้าณท่าปลายทาง แบบเนี้ยนะครับ พฤติการแบบเนี้ยเมื่อมันไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นคุณจะไปรับผิดเกี่ยวกับเรื่องละเมิด นะครับคุณจะไปรับผิดเกี่ยวกับสัญญา420คุณจงใจหรือประมาทเลินเล่อคุณก็ไปว่ากันอีกเรื่องนึงแต่คุณไม่ได้รับผิดตามพรบรับขนของทางทะเลเพราะคุณไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่น โอเคนะจบ นะครับ จบนะเคลียร์นะครับ หลักแค่ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้ยากเลย นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ 7,000 คูณกับ10มันเท่าไหร่เองครับมันแค่ 70,000 บาท ใช่ไหมฮะ พอมัน 70,000 บาทปุ๊บมันเลยมีจำนวนที่น้อยกว่าไอตัวจำกัดความรับผิด ถ้านะครับน้องๆตอบว่าให้เขารับผิด 100,000 เท่ากับน้องๆกำลังจะบอกว่าไอ้ผู้ขนส่งเนี่ยมันต้องรับผิดมากกว่าไอ้ค่าเสียหายที่แท้จริงเนี่ยคือ 70,000 บาท เข้าใจไหมครับอันนี้น้องๆจะตอบผิดทันทีนะครับ น้องๆถามว่าเอ้าพี่ปิงและไอ้หลักนี้เนี่ยเอามาจากไหนนะครับหลักนี้มันอยู่ในส่วนของ วรรคสอง มาตรา58วรรคสองในกรณีที่คำนวณราคาของที่สูญหายหรือเสียหายได้ตามมาตรา61และปรากฏว่าราคาของนั้นต่ำกว่าที่จำกัดความรับผิดไว้ ให้ถือเอาตามราคาที่คำนวณได้นะครับ ราคาแห่งของนั้น 70,000 บาทเนี่ยถูกไหมครับ ต่ำกว่าจำนวนที่จำกัดความรับผิดไว้มันต่ำกว่า 100,000 บาทที่จำกัดความรับผิดไว้ วรรคสองก็เลยบอกว่าให้ถือเอาตามราคาที่คำนวณได้ก็คือแค่ 70,000 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 70,000 บาท นะครับ 70,000 บาทดูตัวอย่างนี้ไว้ดีๆนะครับถ้าอาจารย์เอาเรื่องเนี่ยให้ราคามาด้วยเนี่ยลูกละเท่าไหร่ นะ ให้มาลูกละเท่าไหร่นะครับเราก็รู้ด้วยว่ามันเน่าไป10ลูกเราคูณไปสิความเสียหายที่แท้จริงเนี่ยมันเท่าไหร่ ถ้ามันมีจำนวนที่น้อยกว่านะครับ ตามสูตรที่เราคิดการจำกัดความรับผิดอะ น้องๆต้องเอาวรรคสองมาพิจารณาประกอบกัน นะครับแล้วก็ตอบว่าให้รับผิดตามที่คำนวณได้คือ 70,000 บาท นะครับคือ 70,000 บาท แต่ก่อนอื่นที่น้องๆจะไปพิจารณาเนี่ยนะฮะว่าค่าของเนี่ย มันต่ำหรือมันสูงกว่ากรณีจำกัดความรับผิดให้น้องๆตั้งสูตร58วรรคหนึ่งมาก่อน นะครับพิจารณาไปทีละ step นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะแทนค่าออกมาแล้วมันจะ get เข้าไปเองนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับจำไว้ตัวอย่างนี้ โอเคไหมสำหรับกรณี นะครับ เอา58วรรค2มาพิจารณาประกอบด้วยนะครับ การจำกัดความรับผิดสรุปสั้นๆนะการจำกัดความรับผิดหมายความว่า ผู้ขนส่งอ่ะ มันต้องจำกัดความรับผิดอ่ะน้อยกว่าความเสียหายที่แท้จริงอ่ะ นะครับถ้าปรากฏว่าไอ้ผลที่เราคำนวณตามสูตรเนี่ย การจำกัดความรับผิดเนี่ยเอ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันสูงกว่าความเสียหายที่แท้จริง เราก็ไปรับตามความเสียหายที่แท้จริงแค่นั้นเองจบนะครับ มาตรา58วรรคหนึ่งประกอบมาตรา58วรรคสองนะครับอย่าลืมในส่วนของตรงนี้นะฮะ